อ้าวป้า นี่มาทำเรื่องอยู่เนี้ย
ป้ามานวดลูกเออ
โอ้นั่นผักไปไปด้วยนะนะ
อ๋อหลานเบ้า
กล่องเชียร์ แล้วทำไรได้ตรงนี้
ทำใจทุกอย่าง
ไม่แลกกับใคร
ไม่พูดไม่เล่นเออ
กับทุกคนเลย
จ่าเจ้าได้ก็เชียร์
อืมแต่น้องชื่ออะไรป้านะ
มันคือน้องโอ
อืมไม่ไม่ไม่พูดกับป้าก็ไม่พูดกับคนทั่วไปก็ไม่พูด
ไม่พูด กาไม่พูด
มันไม่ต้องหาหมอพ่อแม่ก็พาหาหมอมั้งอะไรยังไงป่ะ
ไม่มันว่าอะไรอย่างนั้น ไม่พูดไป
พ่อแม่แสดงว่าพ่อแม่ไม่เคยพาไปหาหมอบริษัทหมอเด็กเลย
กาไม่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 พูดอัน
หมอแสงสวัสดีค่ะหมอว่าดีคะ
สวัสดีค่ะ นั่งเลยค่ะ ว่าค่ะได้
พี่ขอคุยหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะพี่พี่เคสปรึกษา
ค่ะ
พอดีเด็กอายุสี่สี่ถึงห้าปีได้
อืม ค่ะ
อย่างอื่นเนี่ยทำได้ทุกอย่างแต่ยังพัฒนาการเรื่องพูด ยังพูดไม่ได้ค่ะหมอ
อืมเรื่องพูดอย่างเดียวเดินอะไรได้ปกติ
ได้ปกติรู้เรื่อง
อ๋อค่ะเขาอยู่บ้านกับใครคะ
อยู่กับย่าส่วนมากส่วนมากนะพ่อแม่จะไปทำงานไม่ค่อยไม่ค่อยว่างไม่ค่อยได้เจอแต่ย่าเนี่ยจะเป็นคนเลี้ยงแล้วเนี่ยไปเจอก็ไปถามย่านี่แหละว่าเออทำไม
อ๋อ อืม
สี่ห้าปีแล้วยังไม่พูด
แต่เดินได้อย่างอื่นทำได้หมดรู้เรื่องดี
ทำได้หมดเลยรู้เรื่องดี
อ๋อ เออเคสนี้น่าสนใจนะพี่นะถ้ามีปัญหาเรื่องการพูดอย่างเดียว
ค่ะมีใครอยู่บ้านไหมคะ
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
หาใครไม่ทราบครับ
คุณพ่อน้องภูมิหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ค่ะเรามาจากโรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์นะคะ
อ๋อ
ค่ะจะมาคุยกับคุณพ่อหน่อยค่ะ
เชิญนั่งเชิญเชิญนั่งได้เลย
ทำได้ไหนดีครับ
น้องภูมิครับเออคุณพ่อเล่านิทานได้ฟังหรือเปล่าครับ อูเก่งจังเลยน้องภูมิเก่งจังเลยลูก
โอ้นับเลขได้ด้วยโอ
โอ้ เก่งจังเล้ ยนะคุณแม่คุณพ่อคุณแม่สอนดีมากเลยนะคะดีแล้วให้เขาได้ รู้สึกว่า ภาคภูมิใจในการที่เขาจะได้ดูแลตัวเองเขารู้จักนับนิ้ว รู้จักพูด รู้จักคุย รู้จักพยายามเรียนแบบพ่อแม่ และพ่อแม่ก็มีปฏิสัมพันธ์ด้วยการพูดกับเขาบ่อยๆ
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่น้องภูมิสวัสดีค่ะน้องภูมิเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวเก้าอี้นั่งก่อนนะคะ
สวัสดีครับน้องภูมิ ค่ะหมอดีใจนะคะ ที่คุณพ่อคุณ
ครับ
อ่านั่งเลยค่ะ
แม่พาน้องภูมิมาวันนี้นะคะ
ครับผมก็ตัดสินใจแล้วครับว่าจะลองเชื่อหมอสักครั้งหนึ่ง
ค่ะดีมากค่ะ
ครับ
อ่า อ่านี่ชิ้นที่เท่าไหร่แล้ว
Ngủ tính ngồi là chăng.
สี่ ชิ้นหนึ่งอันนี้เป็น ห้าค่ะก็เดี๋ยวหมอจะนัดน้องภูมิมาดูเป็นระยะระยะอีกนะคะ ก็ จากกระตุ้นพัฒนาการก็เห็นว่าน้องเขามีการเรียนรู้ที่ดีนะเขาฟังรู้เรื่องก็สามารถทำตามสิ่งที่หมอแนะนำสิ่งที่หมอสั่งได้แสดงว่าน้องเขาน่าจะมีปัญหาแค่เรื่องการพูดอย่างเดียวซึ่งถ้ากระตุ้นหรือฝึกบ่อยๆก็น่าจะดีขึ้นนะคะ
ครับผม
ใคร หนอ รักเราเท่าชีวิต ใครหนอ ปราณีไม่